ต่อไปคือข้อที่ 7 นะครับ คลื่นเสียงความถี่ 500 เฮิรตซ์เดินทางจากอากาศไปสู่น้ำด้วยมุมตกกระทบ 30 องศา ความเร็วในอากาศคือ 313 เมตรต่อวินาที และในน้ำคือ 1,500 เมตรต่อวินาที จงหามุมหักเห ในน้ำนะครับ สูตรที่ใช้นะครับก็คือไซน์เซตา1แล้วก็ไซน์เซตา2เท่ากับ v 1ส่วน v 2นะครับ ในข้อนี้ก็คือเซตา1นะครับก็คือ 30 องศานะครับ แล้วก็ v 1ก็คือ 343 v 2ก็คือ 1,500 นะครับ แทนค่านะครับ ไซน์เซตา1ก็เท่ากับ 0.5 นะครับ แล้วก็ไซน์เซตา2นะครับ v 1ก็คือ 343 นะครับ แล้วก็ 1,500 นะครับ ก็ย้ายนะครับ ย้าย 0.5 นะครับ ย้าย 0.5 ไปคูณกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จริงต้องกับเศษกับส่วนก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็น 1,500 แล้วก็ 3 3 นะครับ แล้วก็คูณกับ 0.5 นะครับ เซตา2ก็จะได้ 7 องศาครับ